สวัสดีจ้า วันนี้ย่าน้องคุณก็จะปามาแก๋งแคไก่ แก๋งแคไก่พันธุ์ เพราะบ่มีไก่บ้านเนาะ ย่าน้องคุณมีไก่พันธุ์ก็เลยแก๋งแคไก่ วิดีโอของย่าน้องคุณก็จะเป๋นทำอาหารทั่วๆ ไป อาหารบ้านๆ เดี๋ยวย่าน้องคุณจะปาไปทำเลยเนาะ สวัสดีจ้า วันนี้ย่าน้องคุณจะปามาแก๋งแค แก๋งแคไก่ อันนี้ย่าน้องคุณก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วเนาะ แก๋งแคไก่ ย่าน้องคุณก็จะมีไก่ อันนี้พริก พริกตี้ย่าน้องคุณโขลกเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ชะอม อันนี้มีบะเขือพวง บะเขือใส่แก๋งเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นถั่วพู อันนี้ก็จะเป๋นถั่วลาย แล้วก็จะมีผักกาดแถมน้อยนึ่ง ก็จะมีน้ำปลาร้า แล้วก็จะมีรสดี เครื่องแก๋งก็บ่มีอะหยังนักเนาะ ก็จะมีข่า ตะไคร้ หอม กระเทียม พริกแห้ง เม็ดผักชี ย่าน้องคุณก็จะใส่กะปิแหมน้อยนึ่ง เดี๋ยวย่าน้องคุณจะปาไปแกะ ส่วนตลบ นี่ย่าน้องคุณก็จะใส่ไก่ลงไปคั่ว คนทำตังนี้ แต่มีคนจ๋ามตังหลัง <laughs> อันนี้เฮาก็จะรอหื้อหม้อแก๋งเดือดก่อน ย่าน้องคุณจะใส่ถั่วก่อน เพราะว่าถั่วมันสุกยาก แล้วคราวนี้เฮาก็จะมาปิดฝาไว้ก่อนสักพักนึ่ง ฮ้อน หม้อฮ้อน สักแป๊บ สักแป๊บนึ่ง เดี๋ยวก็ใจ๊ได้แล้ว อร่อย ลำ แก๋งเองก็ลำเอง
ดีก็มาใส่
อันนี้ก็ใส่ชะอม ชะอมลงไปเลย หอม ลำ แกงแค แกงแคไก่ สไตล์ย่าน้องคุณ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว นี่เด้อ นี่จ้า แกงแคไก่ แกงแคไก่ ใส่ผักรวมเนาะ แล้วแต่ใผชอบผักไหนก็เอาใส่ไป อันนี้แกงแคสไตล์ย่าน้องคุณเนาะ แต่บ่ใจ้พริกแกงสำเร็จเด้อ ย่าน้องคุณก็โขลกเอาเอง ถ้าคนไหนอยากทำต๋ามย่าน้องคุณก็ทำได้เลย พริกก็โขลกบ่ยาก นี่เด้อจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเด้อ พร้อมเสิร์ฟได้เลย เสิร์ฟ หอม อร่อย ลำ <laughs> ทั้งลำทั้งอร่อย หอมผักละ ผักชะอมล่ะเนาะ ผักลาหนาม ตี้บ้านย่าน้องคุณเปิ้นก็จะฮ้องผักลาหนาม คนไทยเปิ้นก็จะฮ้องชะอมนั่นแหละ แต่ตางบ้านเปิ้นก็ฮ้องบ่เหมือนกั๋นเนาะ ภาคอีสานเปิ้นก็จะฮ้องแหมอย่างนึ่ง แต่บ้านย่าน้องคุณเปิ้นฮ้องผักลาหนาม จะอี้ก็ได้แล้ว นี่ เสร็จแล้ว มาจ้า มากิ๋นตวยกั๋น เพื่อนๆ FC ทุกท่าน มากิ๋นกับย่าน้องคุณ แกงแคไก่แบบบ้านๆ จ้า เสร็จแล้วจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ เนาะ ลำนะ ข้าวนึ่งก็ได้ ข้าวเจ้าก็ได้ แล้วแต่ใผชอบเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งก็ได้ ข้าวเจ้าก็ได้ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ชอบใผชอบมัน มากิ๋นข้าวกับย่าน้องคุณเด้อ เพื่อนๆ รับรองว่าลำ ลำ